สวัสดีครับ ผมนายจักรกฤษ เจริญลำ วิศวกรจากบริษัท Material Automation Thailand จำกัด วันนี้ผมจะนำเสนอโซลูชันทางวิศวกรรม ที่ใช้ในการจำลองและวิเคราะห์กระบวนการต่างๆในอุตสาหกรรม ที่มีชื่อว่า Tecnomatix Plant Simulation ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า Simulation คืออะไร Simulation คือการเลียนแบบพฤติกรรมในกระบวนการของโลกแห่งความเป็นจริง โดยการสร้างแบบจำลองในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อทดสอบว่ากระบวนการที่จำลองขึ้นมานั้นจะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างไร โดยไม่รบกวนกระบวนการผลิตที่มีอยู่ หรือสามารถใช้ในการวางแผนออกแบบกระบวนการผลิตก่อนที่จะติดตั้งระบบจริง โดยไม่ต้องลงทุนสร้างกระบวนการผลิตจริงขึ้นมา ต่อมาเรามารู้จักคำว่า DigitalTwin ซึ่งจะมีความหมายคล้ายๆกับ Simulation DigitalTwin คือแบบจำลองเสมือนจริง ที่สร้างขึ้นมาเพื่อสะท้อนถึงระบบจริงที่มีอยู่อย่างแม่นยำ โดยใช้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซึ่งจะทำให้แบบจำลองมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น โดยข้อมูลเหล่านี้สามารถรวบรวม วิเคราะห์ และป้อนกลับเข้าสู่แบบจำลอง เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์เมื่อเทียบกับระบบจริง เมื่อเราทราบความหมายของ Simulation และ DigitalTwin แล้ว เรามาทำความรู้จักกับ Tecnomatix Plant Simulation Tecnomatix Plant Simulation เป็นเครื่องมือการจำลองเหตุการณ์แบบไม่ต่อเนื่อง ใช้สำหรับการศึกษาการจำลอง และการทดลองของการไหลวัสดุ การดำเนินงาน พนักงาน และการขนส่งในการผลิตทุกประเภท PlantSimulation ยังประสบความสำเร็จและสามารถนำไปใช้ได้เกือบทุกอุตสาหกรรม เมื่อกล่าวถึง PlantSimulation มักจะถูกนำไปใช้งานกับการตรวจสอบการไหลวัสดุ ปริมาณงาน การทดสอบการควบคุมการผลิต การเลือกเลเยอท์ที่เหมาะสม การเพิ่มประสิทธิภาพของการขนถ่ายวัสดุ การจัดการการส่งสินค้า การแสดง เค พี ไอ การผลิต เช่น การใช้ประโยชน์ของทรัพยากรการผลิต การวัดขีดความสามารถของเครื่องจักร บัฟเฟอร์ เอ จี วี เป็นต้น ทำไมเราต้องใช้ Tecnomatix Plant Simulation ประโยชน์ของการใช้ Tecnomatix Plant Simulation จะช่วยในเรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตของรายการผลิตที่มีอยู่ ลดการลงทุนในการวางแผนการสร้างรายการผลิตใหม่ ลดสินค้าคงคลัง และเวลาการผลิตชิ้นงาน ปรับขนาดของระบบให้มีความเหมาะสม รวมถึงขนาดของบัฟเฟอร์ ลดความเสี่ยงในการลงทุนด้วยการพิสูจน์แนวคิดในแบบจำลอง การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลักการจำลองการไหลวัสดุ เริ่มจากการเก็บข้อมูลจากระบบจริง หรือการวางแผนโดยที่ยังไม่มีกระบวนการผลิตจริงขึ้นมา แล้วนำข้อมูลที่ได้มาสร้างแบบจำลองในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ จากนั้นดูผลการทดลองและตัวชี้วัดต่างๆในแบบจำลอง หากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของแบบจำลอง หรือทดลองเปลี่ยนพารามิเตอร์ ก็สามารถปรับที่แบบจำลองเพื่อหาคำตอบที่เหมาะสมที่สุด เมื่อได้คำตอบที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ข้อมูลในแบบจำลองสามารถนำมาปรับใช้กับกระบวนการผลิตจริงได้ ปัญหาที่เราพบเจอในโรงงานอุตสาหกรรมนั้นมีความท้าทายอย่างมาก ซึ่งปัญหาเหล่านั้นสามารถแก้ไขได้ด้วย PlantSimulation ตัวอย่าง เช่น ถ้าจำเป็นต้องเพิ่มความยืดหยุ่นในกระบวนการสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาใหม่จะทำได้อย่างไร สามารถลดเวลาการผลิตให้น้อยลงเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้นได้อย่างไร สามารถลดค่าใช้จ่ายด้านต้นทุนการผลิต เช่น ซื้อเครื่องจักรให้น้อยลงได้หรือไม่ ลดฟุตปรินท์ให้น้อยลง เช่น เราสามารถหลีกเลี่ยงการเช่าพื้นที่เพิ่มเติมในคลังสินค้าได้หรือไม่ Work in Process ย่อมมีค่าใช้จ่ายสูงเสมอ เราสามารถลดลงได้หรือไม่ ตรวจจับการทำงานร่วมกันของกระบวนการ เช่น หากมีวัตถุดิบเข้ามาเพิ่มเติม จะส่งผลต่อคลังสินค้าและสายการผลิตอย่างไร การตัดสินใจต้องใช้ข้อมูลเป็นหลัก แทนที่ใช้ความรู้สึกและประสบการณ์ การควบคุมกลยุทธ์ต่างๆ ให้มีความเหมาะสม เช่น การวางแผนการผลิต สามารถทำ Virtual Commissioning ซึ่งใช้ประโยชน์จาก DigitalTwin ช่วยให้สามารถทดสอบโปรแกรม พี แอล ซี โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์จริง PlantSimulation สามารถเชื่อมต่อกับ MindSphere ไอ โอ ที ซึ่งสามารถรวบรวมข้อมูลการผลิตจาก MindSphere เข้ากับแบบจำลองได้ การลดความสูญเสียต่างๆในกระบวนการ และการลดการใช้พลังงานในกระบวนการ เครื่องมือสำหรับการประเมินและวิเคราะห์ผลของ PlantSimulation มีให้เลือกมากมายได้แก่ Gantt Diagram สำหรับดูสถานะการทำงานของทรัพยากรในแต่ละช่วงเวลา Online Chart สำหรับแสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ เช่น Throughput Data Fit สำหรับวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ Cost Analyzer สำหรับคำนวณต้นทุนการผลิต Worker Diagram สำหรับแสดงประสิทธิภาพการทำงานของคน Statistics Wizard สำหรับแสดงประสิทธิภาพการทำงานของทรัพยากรต่างๆ เช่น เครื่องจักร โรบอท เครื่องมือสำหรับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของ PlantSimulation ได้แก่ Bottleneck Analyzer สำหรับตรวจจับคอขวดในกระบวนการ Energy Analyzer สำหรับดูอัตราการใช้พลังงานของทรัพยากรต่างๆ ในแต่ละช่วงเวลา Sankey Diagram สำหรับดูความถี่และเส้นทางการไหลของชิ้นงาน Genetic Algorithm สามารถหาคำตอบที่เหมาะสมที่สุด โดยใช้หลักการคัดเลือกแบบธรรมชาติ Neural Network เป็นอัลกอริทึมที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของโมเดลที่มีความซับซ้อนจากข้อมูลที่ป้อนเข้าไป Experiment Manager สามารถออกแบบการทดลองในโมเดลเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงในแต่ละสถานการณ์ Layout Optimizer สามารถเปลี่ยนตำแหน่งของทรัพยากรเพื่อดูประสิทธิภาพขั้นตอนการผลิต ตัวอย่างอุตสาหกรรมที่นำ PlantSimulation ไปใช้ในการจำลอง เช่นในอุตสาหกรรมยานยนต์ การผลิตพลังงานโซลาร์เซลล์ การผลิตทางอิเล็กทรอนิกส์ การขนถ่ายวัสดุในสนามบิน ระบบการขนส่งพลังงาน ด้านชีววิทยาศาสตร์ คลังสินค้าอัตโนมัติ การขนส่งทางเรือ ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม ยา อาหาร และการบรรจุของเหลว ก็ได้มีการนำ PlantSimulation มาใช้ในการจำลองเช่นกัน สรุปโซลูชัน Tecnomatix Plant Simulation เป็นเครื่องมือการจำลองเหตุการณ์ที่มีประสิทธิภาพ ที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถพัฒนาแบบจำลอง DigitalTwin ของระบบการผลิต โดยดิจิทัลโมเดลที่สร้างขึ้นมา สามารถแสดง เค พี ไอ ของการจำลองได้หลากหลาย และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการผลิต ในโรงงานอุตสาหกรรม มักจะมีความต้องการที่จะลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มกำไรอยู่เสมอ แต่การลดต้นทุนนั้นจะต้องมีความสมดุล และไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ที่อาจจะนำมาซึ่งการสูญเสียความเชื่อมั่นของลูกค้า ดังนั้น Tecnomatix Plant Simulation จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับการตัดสินใจทางธุรกิจ สำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้ คงจะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ที่กำลังหาโซลูชันในการจำลองการผลิตที่มีประสิทธิภาพ และใน อี พี นี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ